สายเปีย
ถูกต้องค่ะมาต่อกับอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะของคู่นี้เลยค่ะเชนธนาล่าสุดควงแฟนสาวนะคะออกมาประกาศแล้วว่ากำลังจะบวชรอบ2ค่ะ หลังจากที่หนุ่มหน้าใสเชนธนาได้เข้าพิธีอุปสมบทขออภัยค่ะเข้าพิธีอุปสมบทที่วัดใหม่ปิ่นเกลียวนะคะอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเพื่อทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่ตอนอายุครบเบญจเพสเมื่อปี 2555 ที่ผ่านมาค่ะซึ่งใช้เวลาศึกษาพระธรรมในครั้งนี้นะคะในครั้งที่ผ่านมารวมแล้ว 7 วันพอดีค่ะเวลาผ่านมาเกือบ 3 ปีแล้วค่ะหนุ่มหน้าใสยังคงซึ้งใจในรสพระธรรมอยู่และเอ่ยปากว่ายังไม่อิ่มพอกับการบวชครั้งที่แล้วนะคะเพราะว่ามีเวลาน้อยเกินไป
ก็จะมีเรื่องการทานพวกวิตามินทานอาหารเสริมบ้างนะครับแต่ว่า
ทำให้ล่าสุดค่ะเจ้าตัวมี plan จะบวชต่อรอบที่ 2 เนื่องจากมีแรงบันดาลใจนะคะ
จะพยายามให้ได้ออกกำลังกายบ้างอย่างน้อยอาทิตย์นึงเนี่ยมี 2-3 ครั้ง
บางอย่างดลใจให้เจ้าตัวรู้สึกว่าต้องกลับไปบวชอีกครั้งหนึ่งให้ได้ค่ะ
วันสุดท้ายที่กำลังจะลาศึกเนี่ยทำวัดครั้งสุดท้ายเนี่ยมันมีอะไรดลใจให้แบบอยากกลับไปบวชอีกเหมือนเรารู้สึกว่าเราถึงสมาธิอีกรอบนึงรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากสึก นะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเนื่องด้วยยังทำอัลบั้มอยู่ยังทำรายการอยู่ก็เลยต้องสึกออกมาทำงานแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยพอธุรกิจเริ่มเข้าที่นะฮะก็เลยอยากจะหาโอกาสกลับไปบวชอีกครั้งหนึ่ง
ได้ฤกษ์หรือยังครับเป็นวันไหนเลย
ครับผม ยังไม่ได้กำหนดแน่นอนอยากให้ตัวธุรกิจเข้าที่อีกนิดนึงฮะแต่ว่าจะพยายามให้อยู่ในกรอบวันเกิดปีนี้ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคม
ระยะเวลาของการบวชรอบสองนี้คือจะนานขนาดไหนคะ
ตั้งใจว่าเป็นเดือนเลยฮะ
เป็นเดือนเลย
ใช่แต่ว่าต้องดูเรื่องธุรกิจด้วยว่าเขาจะสามารถแบกรับแทนได้ไหม
บวชรอบนี้เราตั้งใจว่าเราจะได้อะไรกลับมาบ้างครับพี่เชนครับรอบที่สองแล้ว
ก็คงเป็นเรื่องของสมาธิที่มากขึ้นนะคือตอนแรกเมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่าผมเป็นคนขยันแล้วก็มีพลังเยอะพอสมควรมันจริงจังมากขึ้นบางทีสมาธิที่เรามีหรือว่าพลังที่เราเคยมีเนี่ยมันไม่พอแล้วก็เลยต้องไปแบบเหมือนไปเพิ่มสมาธิให้ตัวเองหน่อย
อืม อืม อ่า มีราคาว่าไงบ้างคะแบบฝ่ายชายจะไปบวชอย่างนี้
อ๋อยินดียินดีค่ะเพราะว่าเขาก็เหมือนถ้าไปบวชก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็สนับสนุนเขา
ครอบครัวผมยังไงก็ได้อยู่แล้วฮะ <laughs> คือจริงๆแล้วตัวกุฏิที่ผมเคยไปบวชครั้งแรกเนี่ยก็ที่บ้านก็สร้างจนเป็นรูปเป็นหลังขึ้นมาครับแต่ว่าครั้งนี้อาจ
เออ อ๋อ
จะไปป่าเลย
อ๋อ
<laughs> อาจจะแบบหาที่สงบสงบ
คือไม่ได้มีจัดพิธีเหมือนบวชนาคทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
คราวนี้คงไม่ขนาดนั้นฮะคราวนี้คงแบบว่าไปแล้วก็ไปเลยอะไรเงี้ยไปบวชเลย
ก็
จริงๆก็มีโอกาสอยู่ตลอดฮะแต่อยู่ที่ว่าความพร้อมต่างๆมันมาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ่าแสดงว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมเรื่องอะไรบ้างคะ
ครับ ก็คงเป็นเรื่องตัวธุรกิจนั่นแหละ
การใช้ชีวิตนี้เข้ากันได้เป็นอย่างดีเหลือแค่เรื่องธุรกิจอย่างเดียว
ดีไหม <laughs> ต้องถามเขา
เป็นไงบ้างคะ
ก็เป็นคนนิ่งๆเหมือนกันนะคะก็อยู่ด้วยกันได้ไม่ค่อย
อืม
มีปัญหากัน
อืม
ใช่
อย่างนี้คือรอเขามาขออย่างเดียวหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ไม่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยอะค่ะเพราะว่าตอนนี้ยังโฟกัสไปในเรื่องของเรื่องงานอย่างเดียว
อืม
ถือเป็นเรื่องราวดีๆนะคะอ
อนุโมทนาบุญค่ะ
นุโมทนาบุญเอ๊ะดิฉันใช้ศัพท์อะไรไม่ค่อยถูกต้องเลยวันนี้
ไม่เป็นไรคุณนะ เราเข้าใจนะ